เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอสลับหน้ากล้องหน่อย <laughs> อ่ะขอสลับหน้ากล้องเอ้า โอ้ยผมลืมไปครับ ไม่แน่ใจว่า ขออภัยด้วยนะครับทาง YouTube ผมลืมสลับหน้าจอไปขออภัยนะขออภัยหลายๆก็ไม่คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าผมไม่ได้สลับหน้าจอขออภัยด้วยนะครับขออภัยผมขออภัยด้วยสำหรับ คนที่ดู ทาง YouTube นะครับทาง YouTube <laughs> ทาง YouTube ดิเดี๋ยวนะผมขึ้นหน้าจอ แป๊บดึงนะแป๊บดึงผมขึ้นหน้าก่อนคือทาง YouTube เนี่ย ผมไม่ได้เอา เขาเรียกว่า หน้าปกลงมันก็จะไม่เห็นผมใช่ไหม <laughs> ผมก็ลืมดูหน้าจอนะมัวแต่ดูกล้องอย่างเดียวเลยพูดกับกล้องอย่างเดียวกับท่านผู้ชมก็ดูจาก Facebook เนี่ยผมเอาหน้าจอลงแต่ YouTube เนี่ยผมไม่ได้เอาลงไงมันก็เหมือนว่าเฮ้ยไอ้กูกำลังดูอะไรอยู่ <laughs> นะคนที่ดู YouTube นะครับดู YouTube อันนี้คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาสรุปกันนะมาสรุปกัน นะมาสรุปกันเลยขออภัยด้วยเมื่อคืนนี้นะครับทาง YouTube นะครับทาง YouTube ขออภัยด้วย มาสรุป ตัวเลขศาลตายายนะครับนี่ฮะ ตัวเลขศาลตายายเนี่ยสรุปได้ดังนี้นะครับว่าไปวันที่17กรกฎาคมหลังหวยออกนะครับ หลังหวยออกเนี่ยผมไปจุดธูปได้427ค่ะ427ครับ อันนี้คือหลังหวยออกนะครับหลังหวยออก วันที่17กรกฎาคมไปจุดธูป427ครับ น่าจะไปของหวยลาวด้วยนี่แหละ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะครับงวดนี้ตัวไหนดีคะเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมรอสรุปเพิ่งจะ1 ทุ่มนะครับ เพิ่งจะ1 ทุ่มละฮอลแลนด์1 ทุ่มนะครับแต่ว่าที่ กรุงเทพ <laughs> ไม่ใช่กรุงเทพ ประเทศไทย ที่ประเทศไทยเกือบตีหนึ่งแล้วเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับเกือบเที่ยงคืนแล้วอ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อเนาะวันที่17กรกฎาคมนะครับผมไปจุดธูปได้427น่าจะเป็นหวยลาวด้วยนะฮะน่าจะเป็นหวยลาวด้วยคืนวันที่17กรกฎาคมวันที่21กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันพระเช่นเดียวกันนะครับผมจุดธูปได้875 875ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขอซูมอีกนิดนึงนะ เข้ามาใกล้ๆหน่อย วันที่25กรกฎาคมคือวันนี้นะครับวันนี้ยังไม่เที่ยงคืนนะยัง59นาที 23:59 นาทีโดยประมาณนะครับผมไปจุดธูปเมื่อคืนเนี่ย วันที่25กรกฎาคมได้184มีคนคอมเมนต์บอกว่าเป็นตัวเดิมของ ศาลตายายที่เราเคยไปจุดพอผมเช็คแล้วนี่ฮะผมเช็คมาไม่ใช่ครับ แต่ถ้าตัวเดิมคล้ายๆกันน่าจะเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู แป๊บหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าจะแตกหรือเปล่าไม่แตกนะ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 เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอใหญ่อ๋อไม่อะผมขึ้นหน้าจอนี้เลยดีกว่า ผมขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยดีกว่านะครับขออภัยนะครับ นี่ฮะ ที่เราจุดได้ก็คือ น่าจะเป็นวัน ผมจำไม่ได้อะผมจำไม่ได้จำได้ไหมครับใครที่จำได้842ตัวนี้842ตัวนี้ผมจุดอยู่ด้านหลังตรงพ่อปู่แม่ย่า ตรงพ่อปู่พ่อแก่นะ ตรงนี้เราจุดได้842ซึ่งมันคล้ายๆกันกับตัว184 842 184ตัวคล้ายๆกันนะตัวคล้ายๆกันนะครับเอาเก็บไว้ก่อนนะ ใครจะเอาไปก็ได้นะ842แต่ แค่ศาลตายายเท่านั้นดังนั้น842เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่แล้วก็แต่ถ้าเราจะสรุปตัวเลขคล้ายๆกันมันอยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่แค่นี้ ฮะตัวที่คล้ายกันเลยนะถ้าเราเอาตัวตรงมาอย่างนี้8 4 8 4 8 1 1 8 4ใช่ไหม ตัวเดียวกันเลยครับตัวเดียวกันมาก ตัวเดียวกันสังเกตไหมครับ8 4 4 8 1แล้วก็184ตัวเดียวกันถ้าลงมาอย่างนี้นะถ้าลงมาอย่างนี้ทั้งนั้นก็จะมี2ตัวนี้นะฮะ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ที่ไม่เข้าพวก2775 2775ดังนั้นนะครับ814หรือ148มีโอกาส น่าจะนะครับเป็นเลขที่สวย เป็นเลขที่สวย ใช่ไหมชอบไหมครับ1คือ481หรือ148นี่ ตัวนี้184 184ชอบไหมครับไอตัวนี้นะให้เป็นตัวเด่นเลย ให้เป็นตัวเด่น ของตากยายเลยแต่นะ ตัวนี้8ก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าเดี๋ยวจะสรุปเอาแบบตัวไหนบ้าง4เนี่ยมันมา4 2 7ใช่ไหมมี4 2 7 8 7 5มันจะเยอะไงถ้าเราเอาหมด8 1 8 4ถ้าเราจะเอาเยอะ ถ้าเราจะเอาหมดมันก็เยอะถ้าไปตัดเล่นอย่างเงี้ยมันก็ตัดยากนะตัดยากถ้าอะไรอย่างเงี้ยคือเน้นตัวนี้ดีกว่า นี่เน้นตัวนี้เลย ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ ผมเน้นตัวนี้184แต่ถ้าจะเล่น2ตัวคือ27ได้ไหม27อย่างเงี้ย 27 75 แล้วก็ 72 72 75 มันตัวเดียวกันเห็นไหมมันตัวเดียวกันถ้าเรากลับไปอย่างนี้ นี่ฮะสังเกตไหมครับ สังเกตตัวนี้ไหม ถ้าเราสังเกตตัวนี้ก็คือ 27 75 27 75 มันก็เป็นตัวกลับอยู่ดีครับเป็นตัวกลับอยู่ดีครับ5จะใส่52ก็ได้ตรงนี้52อีกตัวหนึ่งก็ได้ ไม่มีปัญหา เห็นไหมฮะ ชอบไหมแบบนี้ อันนี้สรุปพอให้เข้าใจว่าศาลตายายเฮี้ยนนะครับศาลตายายเฮี้ยนเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับมีตัวไหนบ้าง ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวดึกแล้วนะเที่ยงคืนแล้วนะโอเคนะไปได้นะครับพี่แตนแต่ชอบไปได้ เหมือนกัน ไปได้เหมือนกัน โอเคไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <coughs> โอเคเป็นว่า เอาเป็นว่า ศาลตายายเราจะไม่ไปขออีกนะครับเฉพาะงวดนี้นะเฉพาะงวดนี้ผมเลือกเอาเฉพาะวันพระ ไม่แน่ใจว่ามีวันพระต่อไหมอีกกี่วันมี1 2 3 4 5 6 7วันพระวันที่28เหรอวันที่28มีอีกอ่ะ ใช่ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่26อ๋อคนละวันกัน26เดี๋ยวขออนุญาตนะ1 2 3 4 5 6 7วันพระจะมีวันที่เท่าไหร่อีก จะไปเฉพาะวันพระและศาลตายาย แต่ใกล้วันหวยออกวันนุ ไม่มีนะไม่มีวันนี้วัน26 27 28 29 30 31 3 31ไม่ตรงกับวันพระหวยออกก่อนอยู่แล้วนะหวยออกก่อนอยู่แล้ว โอเคนะครับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือตัวเลขที่เห็น นะครับผมให้ตัวเด่น ของศาลตายายนะครับก็คือ184เพราะไปตรงแบบนี้มันตรงหลายตัวส่วนตัวรองไอ้ส่วน2เลข2ตัวถ้าดึงที่ไม่เข้าพวกออกมานะครับก็จะมี27 75แล้ว52 75มันตัวเดียวกันนะมันตัวเดียวกันอยู่แค่นี้วนอยู่แค่นี้เอง วนอยู่แค่นี้เอง ในงวดวันที่31 กรกฎาคมนะครับลองดูนะครับลองเสี่ยงดูนะครับอ่ะใครแคปได้แคปไว้ก่อนนะครับ เข้าใจบอดอนี่ตัวนี้นะครับน่าจะเข้าใจอยู่เนาะมันอาจจะดูลกไปหน่อยนะ แต่ถ้าเดี๋ยวจะสรุปง่ายๆคือวันที่17กรกฎาคมนะครับเราไปจุดได้427วันที่21กรกฎาคมนะครับเราไปจุดที่ศาลตายายได้875วันที่25กรกฎาคมเราไปจุดได้184นะครับ184ทีนี้ ตัวที่มันคล้ายกันถ้าเราเอาแนวตั้งอย่างนี้นะครับแนวตั้งอย่างนี้มันก็ไปตรงกับเลขตัวนี้พอดีวันนี้ วันที่25เนี่ย8 4 8 7 4 8 1 1 8 4มันตัวเดียวกันมันตัวเดียวกันซึ่งเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวเด่นเพราะมันเหมือนกันนะครับซึ่งตัวอื่นอย่าง2 7 2 7 8ก็ ไม่มีนะไม่เป็ดเนี่ยเมียเนี่ยทีนี้ก็7 5 4มันก็ไม่มีปัญหามี54ตัวนี้754ตัวนี้แค่นี้เอง แต่ว่าไอ้2ตัวนี้สำคัญที่ผมบอกมีโอกาสนะครับ27ก็ดี75ก็ดีแล้วก็จะมี52ที่สลับกันไปอยู่ใน4ตัวเนี่ยมันวนอยู่แค่ ได้แค่3ตัวตัวนี้ นะครับจับคู่ได้เลข4ตัวได้แค่3ตัว3ชุดแค่นี้นะไปกลับเอาก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเราชอบตัวไหนก็เลือกเอาถ้าเราไม่ชอบก็ตัดออกนะครับไปดู อย่างอื่นเอานะครับชอบตัวไหนก็ลองดูครับว่า แต่ไม่ผมไม่รู้นะว่าตายายเองก็ไม่รู้หรอกครับ <laughs> ให้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินใจเองว่าชอบในกลุ่มเลขของเลขธูปของที่เราไปจุดขอ ตายายหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับอยากได้เลขสถิติจ่าเลขสถิติของตัวไหนครับผมเลขสถิติคือหวยเลขสถิติเนี่ยมันมีหลายชุดนะครับหลายแบบเลขสถิติหวยออก วันจันทร์ เลขสถิติหวยออกวัน เดือนมันจะเป็นเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมซึ่ง ปีนี้จากสิงหาเลื่อนมาเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วหวยออก เลขสถิติข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยยังไม่ได้วิเคราะห์ส่วนเลขหวยออกวันจันทร์เนี่ยผมวิเคราะห์ให้แล้วนะครับวิเคราะห์ให้ไปแล้วนะครับ วิเคราะห์ให้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะตัดสั้นๆลงในวันพรุ่งนี้เพราะว่าผมลากยาวเวลาไลฟ์สดเนี่ยจะลากยาวๆนะครับ481 485สวยค่ะ481 485ใช่ไหม481 485โอเคอยู่481 485ก็แล้วแต่จัดได้ฮะ เอาไปผสมเองเอาไปผสมเองนะครับเอาไปผสมเองผมให้มาแล้ว ในชุดนี้นะครับมันดูเหมือนว่าจะเยอะ แต่นะแต่ให้เลือกเอานะครับว่าคุณชอบตัวไหนอย่าไปทั้งหมดนะ ถ้าเกิดว่าถ้าผมรู้ว่าหวยมันจะออกในชุดนี้นะตัวใดตัวหนึ่งผมว่า สมมุตินะ ถ้ารู้จริงๆผมก็ไม่เกี่ยงนะ <laughs> จริงไหม สำคัญคือเราไม่รู้นี่แหละแต่ชอบก็คือ8 184นะฮะ184 184 184 4 485 485ตัวไหน485 4 485ด้วย โอเคได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนสรุปกันคร่าวๆแค่นี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจะไม่ตัดคลิปนี้ไงจะไม่ตัดคลิปนี้สัก20 นาทีก็โอเคนะใช่ไหมโอเคครับผมเพราะว่าตอนนี้เวลา เอามาไหม <laughs> เที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืน 10 นาทีได้ประมาณแล้วครับพี่น้องอ๋อ ดึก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 มากเลยดึกมากเลยเอาเป็นว่า แค่นี้ก่อนนะครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม ผมไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนเพียงแต่นำเลขไม่ใช่เลขสถิตินะ ที่เราไปจุดเนี่ยเฉพาะวันพระนะครับเฉพาะวันพระที่ศาลตายายเฮี้ยนนะครับทั้ง3วันก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับถือใครชอบทั้ง3ชุดนี้ก็ไปเลยนะครับไปเลยหรือใครชอบวันไหนเลือกเอาแล้วก็ไปตัดเล่นเอานะครับ ค่ะขอบคุณค่ะว่างั้น ขอบคุณมากครับผมแหมพี่ นันพี่นำ <laughs> พี่นำ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับราตรีสวัสดิ์ธรรมะคุ้มครองทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับวันเที่ยงคืน11 นาทีแล้ววันที่26แล้วนะเปลี่ยนเป็นใหม่แล้ว <laughs> อะไรนะ เดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์นี้ก่อน อยู่บ้านหนูก็ ทุ่ม10 นาทีค่ะพูดเพราะ ค่ะฟังแล้วมวนหู แล้วก็ได้เลขเด็ดอีกด้วยขอบคุณมากครับแหม <laughs> อยู่ประเทศไทยตอนนี้11แล้วได้ที <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับราตรีสวัสดิ์ธรรมะคุ้มครองครับสวัสดีครับ